Hello สวัสดีทุกท่านด้วยเลยนะวันนี้ก็กลับมาอยู่กับรายการ Party Channel แล้วกลับมาอยู่กับผม Party เช่นเคยนะฮะวันนี้เราก็จะมา โปรโมทเซิร์ฟ Minecraft นะฮะคือตอนนี้เราอยู่ในเกม Minecraft นั่นเองนะฮะลืมบอกไป เราก็อยู่กันในเซิร์ฟ HitZ Server นะฮะซึ่ง เซิร์ฟเวอร์ HitZ เนี่ยปรับปรุงใหม่เยอะแยะมากมายเลยนะฮะ ก็มีระบบอะไรใหม่เข้ามาเยอะแยะนะฮะ ก็ถือว่าเป็นสุดยอดนะดีนะฮะ ใช้ได้ใช้ได้ Create by Crafted Studio นะอ๋อ Crafted Studio นะฮะใครไม่รู้จักลองพิมพ์ใน YouTube ได้นะดังมากครับคนนี้ เราก็มาเริ่มจากจุดตรงนี้เลยนะฮะอะไรวะเนี่ย Warp ไปทางนี้นะฮะอ๋อ Don I donate zone what the fuck นะเราก็จะไปดูโซน donate กันนะฮะ อันนี้ยังไม่มีอะไร นี่ก็เป็น medkit เกสไตล์อันนี้คือเซต52นะฮะท่านผู้ชมนะฮะ ก็มาดูกันได้นะฮะยศพารากอน52ได้5วันนะครับซ่อมของโดยการทับฟิกไปหาเพื่อนในการ TPA และ ตายของไม่ตกนะฮะเติมซื้อได้ที่เว็บก่อนซื้อติดต่อแอดมินนะฮะ Garena ก็ Garena แอดมินนะ Garena กูเองเนี่ยนะฮะกูเนี่ยฮะแอดมินยัดแค่ <laughs> ทำไมผมไม่ใช้ตัวแอดมินโปรโมทนะฮะเนื่องจากมีปัญหาเยอะนะฮะก็อันนี้ก็จะเป็นเซต92นะฮะ AWP เซต NVG 92 อันนี้คือ150นะฮะ300ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ มอเซอร์แล้วก็500ก็จะเป็น TT Sport เปียโนกัน นั่นเองนะฮะเปียโนกันนะฮะเสียงเปียโนเนี่ยนะฮะ TT Sport อันนี้จะเป็นเซต1,000นะฮะ ก็จะมีชุดเกราะของ True Money แล้วก็ยาให้นะฮะอันนี้ก็เป็นยศทักนะฮะ52ได้ตั้ง7วันนะฮะซ่อมของและ TPA หาเพื่อนอย่างเดียวนะตายของตกนะฮะยศนี้ โอเคพูดเร็วไปหน่อยเปล่าวะกูพูดเร็ววะเนี่ยอัปเดตโซน อะไรวะเนี่ย โปรโมชั่นปืนทั้งหมดลดราคา 20% นะฮะตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 5 นะสำหรับใครที่ดูคลิปอยากเติมก็รีบเข้ามาเลยก็ได้นะฮะนี่คือ Garena Admin นะฮะคือ Garena ของกูเองนะฮะ อันนี้ก็คือ ซุ้มเต็นท์แลกของนะฮะก็มาดูกันได้นะ quest นี่มีให้ทำเยอะแยะมากมายเลยนะฮะ โอเค GC แลกของเลข med kit แลก rare block key เดี๋ยวเซิร์ฟวันนี้รู้สึกว่าผมจะปรับปรุงอีกรอบนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนแลกของไม่มีอะไรแล้วนะ แคบๆนะก็ ไม่ได้เยอะมากมายนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ5 ทุ่มแล้วนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น งอเทพทูเซตนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นโล่นะฮะ โล่แล้วก็ซิกทูมันนี่นั่นเอง สิ่งที่ประกอบไปด้วยเทพทูเซตราคาทั้งหมดนี้อยู่ที่ 1,500 ทูนะฮะ สิ่งที่จะได้รับ TM Helmet TM Armor และ TM Six Sword นะฮะ TM Shield ZB อีกหนึ่งอันนะฮะ TM Shield ZB คืออะไรนะฮะ ก็คืออันนี้นี่เองนะฮะ จำนวน 1A โล่ไม่มีโล่เนี่ยไม่มีวันพังนะฮะ ชุดก็ไม่มีวันพังด้วยนะฮะ ชุดเนี่ยไม่มีวันพังนะฮะ ไม่ต้องซ่อมเลย แล้วก็ด้านหลังจะเข้า ถ้าด้านหน้าจะไม่เข้านะฮะ คือ ผมกันโล่ด้านหน้าเนี่ยนะฮะ แต่มีคนมาหลอยหลัง ทุกท่านจะโดนยิงเข้าอยู่นะฮะ ก็คุ้มนะฮะ ราคาทั้งหมดนี่ 1,500 ทูโดยการประกอบเซตชุด โล่แล้วก็ซิกซัวเออร์นะฮะ ผมไม่ไหวเลยฮะ หยิบของฟรีแดกก่อนแม่งเลยเหี้ย อันนี้ก็เป็นถังขยะนะฮะ ผมลืมอ่ะท่านผู้ชมผมลืมตรงนี้ นี่ไม่ได้เลย ฮาตาลิแพ็กนะ ของใหม่ซื้อได้ที่ผมเลยนะฮาตาลิแพ็ก <laughs> กูคิดได้ไงวะเนี่ยเย็ดเคฮาตาลิแพ็กเอาไว้บินนะ เหมือน jetpack เลย แต่มีอยู่แค่ประมาณ10 นัดเองนะฮะ ตรงนี้จะเป็น warp แล้วนะฮะ donate ดูของเติมเงินได้ที่บ้านสีส้มก็บ้านตรงนี้นะฮะ start click ก็มีเมืองให้เลือก 3 เมือง Garena Admin เสียง WarZ เร็วๆนี้นะฮะ นี่ก็จะเป็น no drop no drop no drop ก็สำหรับวันนี้ผมก็ยังไม่มีอะไรนะ ก็ มารีวิวเซิร์ฟนิดหน่อยแค่ไม่กี่นาทีนะฮะ โอเค จัดของก่อนผมไม่ชอบของที่ไม่เป็นระเบียบเลย บอกตรง ตรงนี้ก็จะเป็นกุญแจมั้งฮะ รู้สึกว่าเดี๋ยวผมจะปรับปรุงอยู่นะฮะ เป็นกล่องแทนเลยนะฮะ ก็สำหรับวันนี้เอ้ยชี้เคี้ยชุดเคยทิ้งวะ ไม่ได้เลย สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ สำหรับเซิร์ฟซีก็มาเป็นแบบสั้นๆก่อนนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ